ครับ
ก็มื้อนี้ก็สิเป็นวันที่เจ็ดแล้วเนาะ
ครับ
วันที่เจ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะก็เพิ่นก็ปล่อยบาตรแตกมาแล้วสำหรับบาตรแตกงวดที่แล้วก็เข้าตุกตุกกันเพิ่นเนาะค่ะ
อืม บาตรแตกใช่ไหม
แม่นศูนย์หกหกศูนย์งวดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วสิเร็วแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็หยิบลอตเตอรี่บ่ทันงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้บ่หลายดอกได้ผู้ละแสน เพราะว่ามันบ่แม่นตัวเน้นเพิ่นคันตัวเน้นเพิ่นสิได้หลายคันแม่นแตกสามตัวนี่ได้หลายคักเนาะเพิ่นให้มาเก้าสองศูนย์ให้กลับหัวนำเป็นหกสองศูนย์สองตัวจับเอา
อืม
รอบนี้ก็สิให้มาเม็ดเดียวสามตัวบนสองตัวล่างเนาะค่ะ
ครับ
เอฟ ซี ก็พิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะสองตัวนี่ให้จับเล่นเอาเด้อเพราะว่าเพิ่นเพิ่นให้จับมาจั่งซี้แล้วแต่ดวงก็สิบสี่งวดหลุดไปหนึ่งงวดเนาะค่ะหลุดงวดที่ว่าให้แปดสองสองแปดแล้วมันมาออกสองเจ็ดมันลงนะคะ
ครับ
มื้อนั้นเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ลงให้เพราะว่าเพิ่นจับมาแล้วมันบ่คิดว่ามันสิลงเนาะก็เลยพลาดพลาดไป แต่ว่างวดที่แล้วก็เข้าก็เข้าบ่เต็มมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเข้าตัวตับลางเทื่อก็กลับหัวจับคู่เอาอันแนวเขาเจ้าทุนหลายเนาะเขาเจ้าก็ซื้อได้เนาะ
อืม
สำหรับผู้งบน้อยทุนน้อยก็เลือกเอาตัวมักเนาะค่ะสิเข้าสิหลุดก็
<coughs> อันนี้เป็นบาตรเก่า เป็นบาตรเก่า
บาทเก่าอั่นแต่ว่ารอบนี้ไปเอาอยู่ในปราสาทเนาะค่ะ
แต่แต่ว่าไม่ได้ทำบาตรเก่าหรือว่าไง ทำไหม
ก็อั่นจะเป็นอันใหม่แหละ แกทำอันใหม่
อืม
อันเก่าก็หลายงวดแล้วค่ะหลายงวดแล้วเพิ่นก็เอาอันใหม่มาเฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ว่ารอบนี้ก็ไปเอาในผีปลาหลอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับพระธุดงค์สายเขมรเนาะค่ะ พระธุดงค์นี่เพิ่นก็ <coughs> เอาง่ายๆว่าบอกถูกจนย้ายย้ายไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
ก็เพิ่นย้ายดู๋แต่กี้เพิ่นเป็นหมอเขมรเดะเพิ่นถอดของแต่สมัยเบิกทรัพย์เป็นเด็กน้อย เพิ่นถอดของคือ คนป่วยจั่งซี้ไปนอนให้เพิ่นรักษาเนาะตั้งแต่กี้เนาะแล้วก็สิใบพลูเคี้ยวหมากหั้นน่ะเพิ่นก็เราเดะเป็นผู้เอาไปเก็บ ไปเก็บแล้วก็มาล้างล้างแล้วก็
อ๋อเคยเคยอยู่ในเหตุการณ์
แม่นเอามาปัวคนเพิ่นก็เอามาแปะแล้วเพิ่นก็สวดอิหยังดอกแปะนำตัวคนแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยเอาไปจุ่มลงน้ำเพิ่นก็ดึงใบพลูขึ้นลางเที่ยก็มีตะปูลางเที่ยก็มีพวกเศษผมเศษอิหยังออกมาแหมลางเที่ยเพิ่นก็เอาไข่กลิ้งไปนำตัวบัดยามเพิ่นมาตีออกก็คือจั่งงึดอยู่เดะเนาะมีตะปู มีผมลางเที่ยก็มีเล็บลางเทื่อน่ะ
อื
งึดอยู่ลางเทื่อนั่นก็เคยเห็นตั้งแต่โดนแล้วล่ะ
ม
แต่ว่าก็บ่ทันได้กลับบ้านอีกจักเทื่ออยู่คันแม่นกลับบ้านอีกก็สิไปเลาะหา คันเพิ่นเฮ็ดพิธีก็สิเอามาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แหละค่ะพี่คืออยากขอถ่ายคลิปให้เบิ่งนะแต่ก็บ่รู้ทางด้านอาจารย์เพิ่นสิให้ถ่ายบ่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะสมัยแต่กี้สิปัวกันแบบนั้นเนาะแต่เบิกทรัพย์เป็นเด็กน้อยพุ่นล่ะเพิ่นก็เลยให้เลขแม่นให้ตัวเดียวจั่งซี้ล่ะสามตัวสองตัวถือเป็นสิบสิบงวดได้ย้ายวัดอยู่บ่เซาเขาเจ้าถือเบิดบาท
ครับ อืม คือ รอบนี้สิบสี่งวดหลุดงวดหนึ่ง
หลุดไปงวดหนึ่งอันบ่ได้หลุดหลายเด้อหลุดลงแต้มเดียว
ไอ้ไอ้งวดสองเจ็ดนั่นใช่ไหม
แม่น
อืมแกให้สองแปดเนาะ
รอบนี้ก็ให้ ให้มาหางเดียวคือกันเด้รอบนี้รอบนี้ก็ให้หางเดียวเม็ดเดียวคือกันให้บ่หลาย
ท่านส่งมาแล้วเหรอเบิกทรัพย์
ส่งมาแล้วแต่ว่าหั้นส่งมาได้มื้อวานบ่
เออ
ที่แรกว่าสิปล่อยใกล้ๆมื้อเบิกทรัพย์ก็เลยว่าปล่อยก่อนดีกว่าเพราะว่านัด
อืม
เอฟ ซี ไว้มื้อสุดท้ายนี่คือเม็ดเดียวหางเดียวฟันธงของเบิกทรัพย์นะ
ครับ
ที่เบิกทรัพย์ฝัน
โอ้ที่เบิกทรัพย์ฝัน
ว่า มีคนมาบอกเลขอะนะ
อืม
เบิกทรัพย์ก็เลยว่ามื้อสุดท้ายจั่งสิปล่อยเพราะรับปากแล้วว่าวันที่สิบหกบ่อั้นบ่เต็มบ่ไปไสเลขตัวนี้สิฟันหางเดียวแต่ว่าให้เบิกทรัพย์ซื้อเสี่ยงไว้ซะก่อนเพราะว่าเพื่อขอนขอนสุดท้ายน่ะสิมีเพิ่นมาปู่กับย่ามาบอกอีกก็สิบวงสรวงเนาะค่ะหลังจากได้ปู่ศรีสุโธมาลานพญานาคเนาะเพราะว่าขอเพิ่นว่าสิบูชาองค์ปู่มาก็ได้พอดีได้ค่าองค์ปู่พอดีเนาะค่ะงวดนี้สิขอเป็นทุนบวงสรวงมื้อนี้ก็สิเป็นบาตรแตกเก่าบาตรเป็นบาตรแตกซะก่อนเนาะ
อืม
ก็มีโชคมีลาภก็สามารถร่วมบวงสรวงได้เนาะค่ะหลังจากได้ปู่ศรีสุโธมาลานธรรมนาคเทวีเนาะค่ะเป็นขึ้นชื่อแล้วว่าลานธรรมนาคเทวีเนาะค่ะก็หลังจากปู่ศรีสุโธมาอยู่ลานธรรมแล้วก็สิบวงสรวงเอามีโชคมีลาภให้ได้บวงสรวงนำกันเด้อพี่น้องก็บาทเก้าบาทแตกรอบนี้ก็สามตัวบนสองตัวล่างคือเก่าแต่ว่ามันสิผิดอยู่อย่างเดียวคือถ้าถ้าเป็นเก้าเราจะต้องกลับหัวเป็นหกแบบงวดที่แล้วเนาะตัวอย่างคือสองเก้าศูนย์เรากลับหัวเป็นสองหกศูนย์จั่งซี้นะ
แล้วแบบนี้งวดนี้มีขึ้นมีลงไหม
มันก็
เหมือนยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเมื่อกี้เนี่ย
มีขึ้นมีลงค่ะแล้วแต่งบเรา
อืม
ลางเที่ยก็เข้าตรงตรงลางเที่ยก็ขึ้นแต้มลงแต้มแล้วแต่งบเรานะคะ เอฟ ซี ก็
ทีนี้เขาขึ้นมาให้เราไหมหรือว่าเขาให้มาตัวยังไงครับผมขอดูหน่อยครับขอดูตัวเลขหน่อย
งวดนี้เพิ่นบ่ขึ้นเดะ
อืม
เพิ่นบ่ขึ้นได้รอบนี้เพิ่นแค่อั่นให้มาสามตัวสองเก้าห้าแต่ว่ามันได้กลับสองหกห้า
โอ้ มีไม่หลายหางเนาะ
ค่ะกลับล่างสี่ศูนย์อันนี้ขึ้นลงเอาเลขล่างน่ะขึ้นลงเอาเพิ่นว่าส่วน เลขสามตัวบนสองเก้าห้าหางเดียว อันนี้ตัวกันซื่อๆเด้สอง
ไปต่างประเทศได้ไหมเบิกทรัพย์วันนี้
สองหกห้า เมื่อนี้ก็ไปตามลาวได้อยู่ค่ะเบิกทรัพย์ก็ว่าคันได้เก่งอยู่ตามลาวก็ได้
อืม
ค่ะส่วนมากสิลงอันแอปส่วนตัวเนาะ
อืม นี่นะครับสองเก้าห้าถ้าเกิดว่าขึ้นลงนี่มันจะขึ้นลงแบบไหนเบิกทรัพย์ตามลัทธิมา
บ่หลาย ก็แล้วเราต้องเลือกตัวเรามักก่อนที่แรกคือสองเก้าห้า
อืม ครับ
เก้าห้าอาจจะเป็นเก้าหกก็ได้
อืม
หรือเราจะเอาสี่ศูนย์ สี่ศูนย์คันแม่นลงก็มันสิเป็นสามศูนย์เนาะคันคันลงหน้าแต่ส่วนมากเขาสิลงท้ายกันคันแม่นขึ้นก็สิเป็นสี่หนึ่งคันแม่นลงนี่ลงบ่ได้เด้เนาะ
สามศูนย์ อืม
สี่ศูนย์มันลงได้บ่เป็นสี่หนึ่ง
ก็สามศูนย์
อ่ะเป็นสามศูนย์เท่านั้นแหล้วลงทางหน้าเนาะ
อ๋อ
คันลงก็สามศูนย์ลงทางหน้า
ลงเอาใช่ไหมครับ
แม่นขึ้นลงเอาหรือว่าก็สองเก้าห้าสองเก้าเก้าห้าก็ได้สองห้าก็ได้ตัดเอาจั่งซี้นะ
อืม
คันเรามักเก้าห้าเราว่าเลขมันดับบ่คันผู้ใดมีสูตรเนาะเราก็ขึ้นสักแต้มเก้าหกก็ได้จั่งซี้นะเก้าห้าเก้าหก
แต่ที่เขาให้มาคือเขาให้มาตรงๆคือสองเก้าห้า
สองเก้าห้าเราไปตัดเล่นเอาเด้ลางเที่ยก็ออกตัวกันสองหกห้าจั่งซี้อาจสิเป็นสองหกหกห้าจั่งซี้นะสองห้าจั่งซี้นะ
ครับ ก็เป็น อืม ครับ
คือจั่งงวดที่แล้วไปออกตัวกันไปไหนมาเก้าสองศูนย์
ครับ
หกสองศูนย์มันก็ไปออกตัวกัน
ครับผม
อืม
เขาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อืม ค่ะ
อืม เป็นความเชื่อ
ก็เป็นแนวทาง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อันนี้เลขบาทเก่าบาตรแตกนะครับแต่ไม่ได้ทำพิธีบาตรแตกไปทำพิธีอย่างอื่นใช่ไหม
อืม เออ
ขอ ขออย่างอื่นใช่ไหมเบิกทรัพย์หรือว่าบาตรแตก
ก็บาทแต่ขอลูกใหม่ไง
ขอลูกใหม่อ๋อ
ขอลูกใหม่อืม
ครับ
อันเก่าขอดูแล้วก็เอาใบใหม่แหมแต่ว่าเปลี่ยนสถานที่ใหม่เปลี่ยนใหม่เบิด
ครับผม อืม ครับ อ่ะขอดูตัวเลขครับผมท้ายคลิปนะฮะ
เป็นพระสายเขมร อืม
นี่นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
เบิ่งอันนี้ให้นำแหน่
เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
เห็นบ่
ครับ เห็นครับเห็น
เห็นบ่ท่าน
มีไม่หลายหางนะ เอฟ ซี นะ
อืมเอามีโชคมีลาภก็ร่วมบวงสรวงนำกันเด้อค่ะปู่ศรีสุโธผู้ใด
ครับผม ขอเบอร์หน่อยครับ
สิมารำถวายก็มาได้เด้อค่ะ
ติดต่อได้ทางไหนเอ่ย
ศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่แต่ว่ามื้อบ่ทันได้ได้มื้อเพราะว่ารอปู่มาเพิ่นกำลังทาสีได้ได้ก่อนกำหนดอยู่
ครับ
กำลังทาสีแล้วบัดนี้ก็มาแล้วก็สิแจ้งกำหนดว่ามื้อใดเนาะค่ะหามื้อดีฤกษ์ดีก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ เอา สิบสี่งวด
ค่ะ
หลุดหนึ่งงวด
สิบสี่งวดหลุดหนึ่งงวดสอบกะจัดคัดกะผ่านพี่น้อง
ครับผม เอา
งวดนี้สองเก้าห้าล่างสี่ศูนย์
ขอบคุณครับ
แคนแคนจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับ